นะครับ คลิปนี้จะพามารีวิว อัปเดตงานใช่รีวิวสิ อัปเดตเจ้าคลิก110i นะครับ ประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ลงในคลิปสั้นไปนะ ที่สตาร์ทเครื่อง ดูควันก่อนจะประกอบท่อนะครับ ก็ควันขาวไม่ออกเนาะ ประกอบเสร็จ สตาร์ทดูก่อน นะครับว่า มันเผาไหม้ดีไหมนะครับ แล้วค่อยใส่ท่อ นะครับเพราะว่าบางทีการที่เราประกอบเสร็จ ใส่ท่อเข้าไปเลยนะครับ บางทีมันมีน้ำมันในท่อนะครับมันก็จะมีควันขาวออกเราก็อาจจะแบบ ลังเลอ่ะเอ๊ะเรา มันออกจากลุก จากห้องเผาไหม้หรือว่ามันออกที่ท่อนะครับ ก็ ดูอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือ สตาร์ทดูที่ไอ้ ท่อไอเสียก่อนดูที่คอท่อก่อนเลย คือดูที่ไอ้โดยที่ยังไม่ทันได้ใส่ท่อนะครับ ถ้าสตาร์ทยังไม่ได้ใส่ท่อไม่มีควันแล้วประกอบเข้าไปแล้วมันมีควันก็เราก็สบายใจหน่อยว่า มันเผาจากน้ำมันที่อยู่ในท่อนะครับ ก็มีทำเบาะใหม่ครับ นี่หุ้มเบาะใหม่นะครับ หุ้มจากที่ร้านเรานะครับ มีเบาะมีเบรกมือนะครับ มีสวิตช์ไฟ แล้วก็ มีหลอดไฟนะครับ เดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ดูนะครับ เครื่องนะครับก็ ชุดคลัตช์ดังนะครับ น่าจะสายพานหย่อน แล้วอย่างที่บอกไปนะ ว่าเราทำแค่ท่อนบนนะครับ กับมีผ่าเครื่องทากาวนะครับผ่าเครื่องไม่ได้ทำก้านนะ แค่ ใส่กาว กลางเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องซึมนะครับ ก็เลยแก้ไขให้ ก็เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแซะบึ้มนะครับก็มียางใหม่ วงล้อซี่ลวดนะครับ เราแจ้งเจ้าของรถไปแล้วนะครับ ว่าชุดสายพานดังนะครับ ชุดข้างนะครับ ชุดสายพานดังเขาบอกว่าเดี๋ยว จะมาทำใหม่ เอาแค่เครื่องก่อนนะครับ ไม่เป็นไร เราไม่บังคับกันนะครับเราไม่บังคับกัน พร้อมค่อยทำนะครับ ถ้าไม่พร้อมทำรถแล้วให้ช่างทำนะครับ มันจะลำบากใจนะครับ สวยครับ เบาะนะครับ สวยที่บอกว่าสวยนี่คือ เบาะสวยนะครับ ก็รอลูกค้ามารับครับ แจ้งไปแล้วนะครับ ก็แจ้งลูกค้าไปแล้ว รอแค่เขามารับนะครับ ก็ยังเหลือหลายอย่างนะครับท่านผู้ชมหลายอย่างนะที่แกจะต้องทำแต่ว่าแกบอกว่าเดี๋ยวแกหางบก่อนนะครับก็มีซีลโช้คหน้ารั่วนะครับ ซีลโช้คหน้ารั่ว ชุดสีแตกนะครับเนี่ย แกก็จะเปลี่ยน คือรถเราซื้อต่อเข้ามาเนาะครับมันก็อย่างนี้แหละครับ เขาก็ใช้จนแบบว่า เขาก็ไม่อยากซ่อมแล้วคือซ่อมมันก็หมดเยอะเขาก็ไม่ซ่อมเขาก็ขายให้ ขายมาในราคา 1,000 บาทนะครับคันนี้เอกสารครบนะครับ คือญาติพี่น้องเขาขายให้กันนะ มันก็น่าซื้อมาปั้นอยู่มันก็น่าทำนะครับ ก็ ค่อยทำไปเรื่อยเราจะทำหนักครั้งเดียว เราเอาที่จำเป็นก่อนแล้วไปลองวิ่งก่อนสักอาทิตย์แล้วค่อยมาไล่อย่างอื่นนะครับเพราะว่าถ้าทำหนักครั้งเดียวเนี่ยโอ้โห ควักกระเป๋าบานนะครับ นี่ก็หมดไป เกือบครึ่งหมื่นนะครับนี่ คือมันหลายๆอย่างนะครับ หลายๆอย่างที่มันเสียมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็เราก็ต้องเปลี่ยนออกนะครับทั้งแบตเตอรี่ทั้ง วงล้อยางนะครับแล้วก็ อย่างอื่นก็เสียเยอะนะครับ ซื้อรถเก่าค่อยๆทำไปครับ เนาะ อ่ะ ก็ให้อัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ จบแล้วครับจบงานสำหรับส่วนเครื่องนะ แต่อย่างอื่นแกอาจจะมาทำทีหลังไอ้นั้นค่อยว่ากันทีหลังครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ